นี้ที่เรากำลังจะพูดกันนะครับเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ซึ่งการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ยนะครับก็เป็นการเคลื่อนที่แบบหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในธรรมชาติที่พอนักวิทยาศาสตร์ไปเห็นเนี่ยเขาก็มีความสนใจ พอมีความสนใจปุ๊บเขาก็พยายามไปศึกษา แล้วก็พยายามที่จะ หาหลักการที่จะมาอธิบายการเคลื่อนที่แบบนี้ให้ได้นะครับคราวนี้การเคลื่อนที่แบบ simple harmonic มันเป็นยังไงบ้าง ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสมมติว่าเรามีลูกตุ้มลูกหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะแล้วมันก็เคลื่อนที่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนี่ยนะครับ ไอไอการเคลื่อนที่แบบนี้แหละที่เราเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic คือมันสามารถที่จะเอ่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เคลื่อนที่ไปตรงนี้ แล้วก็กลับมาตรงนี้ แล้วก็เคลื่อนที่ไปตรงนี้ กลับไปกลับมาเนาะซ้ำรอยเดิมหลาย ๆ ครั้ง โดยที่แต่ละครั้งเนี่ยที่มันมาจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ แล้วก็จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ กลับมาที่จุดเดิมหนึ่งครั้งเนี่ยมันใช้เวลาเท่าๆกัน มันใช้เวลาเท่าๆกันด้วยนะครับ การเคลื่อนที่แบบนี้ก็เลยเรียกมันว่าแบบ simple harmonic เนอะน้องๆก็คงเคยเห็นอยู่แล้วว่าการเคลื่อนที่แบบนี้มันมีอยู่ในธรรมชาติที่เราเห็นกัน อย่างเช่นลูกตุ้มนาฬิกาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับนะครับเออแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่การเคลื่อนที่แบบนั้น มันมีมากกว่านั้นก็คืออย่างเช่นเนาะอย่างเช่น สมมติว่าพี่มีสปริงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพี่ก็ติดปลายมันด้วยมวลอะไรบางอย่างเนาะแล้วมันก็อยู่บนพื้นผิวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดพี่แบบ เอ่อยืดออกมันออกมานะครับเราก็ปล่อยเอ่อปล่อยปล่อยมันเฉยๆเลยเนี่ยเอ่อแล้วแล้วความยาวที่ปกติของมันเนี่ยนะครับก็คือพอพี่ปล่อยปุ๊บแล้วมันแบบมันไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราเรียกมันว่าความยาวปกติของมันเนาะแต่ถ้าเกิดพี่ดึงมันออกมาตึงอย่างเงี้ย นะครับแล้วพี่ก็ปล่อยมันใช่ป่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะหดกลับไปใช่ไหมอย่างสมมติพี่ปล่อยนะมันจะหดกลับไปอย่างเงี้ย ถ้าเกิดพื้นแล้วก็ตัวสปริงเนี่ยมันไม่มีแรงเสียดทานพอมันหดกลับไปเนี่ยน้องจะเห็นว่ามันหดกลับไปเอ่อที่ที่มันสั้นกว่าความยาวปกติของมันสมมติความยาวปกติของมันอ่ะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ประมาณตรงเนี้ยใช่ป่ะเห็นว่ามันอยู่ตรงตรงเนี้ยนะตรงตรงแบบตรงกลางกึ่งกลางอกของพี่อย่างเงี้ยถ้าเกิดพี่ดึงมันออกมา แล้วพอพี่ปล่อยนะเดี๋ยวดูนะว่ามันจะแบบมันจะหดไงมันจะหดกลับเข้าไปตรงกึ่งกลางของอกของพี่เห็นป่ะนะครับถ้ามันเป็นสปริงที่มันเป็นปกติเพลินอันเนี้ยมันไม่ใช่สปริงที่เป็นปกติสปริงที่เป็นเป็นปกติเนี่ยนะครับ พอมันหดกลับไปเกินความยาวปกติของมันนะมันจะเด้งออกมาอีกอย่างเงี้ยนะครับพอมันเด้งออกมามันก็จะพอมันเด้งออกมาปุ๊บมันจะเด้งออกมาเกินความยาวปกติของมัน แล้วมันก็จะต้องถูกดึงให้มันหดกลับไปที่สั้นกว่าความยาวปกติ แล้วก็มันก็จะเด้งออกมาอีกใช่ไหมเพราะมันถูกทำให้มันเหมือนมันถูกบี้ แล้วมันก็จะหดกลับเข้าไปอีกนะครับมันก็จะกลับไปกลับมากลับไปกลับมาถ้ามันไม่มีแรงเสียดทานหรือมันไม่สูญเสียพลังงานเนี่ยมันจะกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างเงี้ยโดยที่มันไม่มีที่สิ้นสุดเลยซึ่งก็เหมือนกับลูกตุ้มเนี่ยเนาะใช่ไหมครับที่มันกลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับไปกลับมาโดยที่มันไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับคราวนี้พอเราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองมาศึกษากันดูว่าการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสรุปผลมันได้ว่ายังไงบนกระดานกันนะครับโอเคเนาะนะครับ ก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับเอ่อเราเริ่มต้นด้วยสปริงก่อนละกันแต่บทนี้เนี่ยเราจะมีการศึกษาการเคลื่อนที่อยู่สองอันก็คือสปริงเนาะกับไอตัวลูกตุ้มนี่แหละนะครับโอเคนี่คือการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic simple harmonic เนาะหรืออีกชื่อหรืออีกอีกวิธีเรียกอีกอันหนึ่งก็คือการเคลื่อนที่แบบสั่นอะไรเงี้ยนะครับการเคลื่อนที่แบบสั่น ที่แบบ สั่น หรือการเคลื่อนที่แบบ harmonic อย่างง่าย harmonic ใช่ไหม simple ก็คือคืออย่างง่ายนะครับ โอเคเนาะเราเริ่มจากสปริงกันก่อนแล้วกันสปริงเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วมันก็ปกติเนี่ยมันจะมีมวลที่ติดปลายตรงนี้อยู่ ที่พี่บอกบอกว่าพอพี่ดึงมันออกมาจากความยาวปกติเนาะถ้าเกิดเราปล่อยปุ๊บแล้วมันมาอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตึ๊ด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 ตรงเนี้ยตรงนี้คือความยาวปกติของสปริงอันนี้ ถ้าพี่ดึงมันออกมาจึ้งอย่างเงี้ยนะครับ สปริงก็ยืดออก ใช่ไหมสปริงมันก็ยืดออก พอสปริงมันยืดออกเนี่ยมันเป็นยังไงมันยืดกว่าปกติเหมือนเรายืดสปริงออกมามันก็จะเด้งกลับไป มันก็จะถูกมีแรงที่เกิดจากสปริงเนี่ยนะมีแรง F อย่างเงี้ย ที่มันจะทำให้ตรงเนี้ยมันเด้งกลับไปพอมันเด้งกลับไปปุ๊บนะครับมันก็ กลับมา ใช่ไหมจนกระทั่งมันมาหยุดอยู่ตรงหนึ่ง พอนึกออกไหมมันก็จะมาหยุดอยู่ตรงหนึ่งแต่ว่าตรงที่มันมาหยุดเนี่ยมันจะสั้นกว่าความยาวปกติของมัน มันก็คือสมมติมันมาอยู่ตรงนี้ มันมาอยู่ตรงนี้ อย่างเงี้ยนะครับนี่มวล m เหมือนเดิม พอมันมันสั้นกว่าความยาวปกติ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรคือสปริงมันถูกบี้ถูกไหมมันคราวนี้มันจะมีแรงดันที่เกิดจากสปริงแรงดัน F อย่างเงี้ย ที่เกิดจากสปริงเนี่ยที่ดันให้มวลอันนี้นะครับมันก็ดันออกมาอย่างนี้อีกทีหนึ่ง แล้วมันก็ออกมาแล้วมันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะกลับไปแล้วมันก็มาอยู่ตรงนี้กลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างนี้แหละนี่คือการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ที่พี่โชว์ให้ดูไปแล้วเนาะทีนี้ไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ย เราเห็นแล้วว่าไอ้มวลเนี่ยนะครับมันเคลื่อนที่ระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้ ถ้าเกิดพี่มาเขียนใหม่ตรงนี้นะครับว่ามวลเนี่ยมันเคลื่อนที่จากตรงนี้ ถึง ตรงนี้อย่างนี้นะ เราลองมาดูความเร็วของมันนิดนึง เรามาดูความเร็วของมันนิดนึง มันเคลื่อนที่จากตรงนี้ใช่ไหมจากตรงนี้ที่ยืดออกมาปุ๊บใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็ปล่อย พอมันเคลื่อนที่กลับไปกลับมากลับไปกลับมาตรงเนี้ยคิดว่าไอ้ตรงที่มันยืดสุดตรงนี้เลยเนี่ย ยืดออกมาสุดตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยความเร็วของมันเป็นยังไง ตรงนี้ความเร็วของมันเป็นเป็นศูนย์ ความเร็วของมันเป็นศูนย์ถูกไหมเพราะมัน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 ก็ แล้วมันก็มาหยุดตรงนี้แล้วมันกำลังจะกลับไปใหม่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความเร็วตรงนี้นะครับ v ของอันเนี้ยเท่ากับศูนย์ v ของมันตรงเนี้ยเท่ากับศูนย์ เนาะแล้วพอมันกลับไป แล้วมันมาจึ้งตรงนี้ ตรงที่มันหดสุดอะตรงนี้ v ของมันเป็นยังไงความเร็วของมันเป็นยังไง มันก็เป็นเป็นศูนย์เหมือนกัน ถูกไหมมันก็เป็นศูนย์เหมือนกันเพราะว่ามันกำลังจะแบบ ดันเข้าไปสุดๆๆๆๆแล้วอะ เพราะว่าไอ้ตัวที่มันเอ่อตัวสปริงตัวเนี้ยมันต้านการเคลื่อนที่มันไม่ให้มันเข้าไปมากกว่านี้ละมันก็หดมาแค่เนี้ยเนอะนึกออกไหมงั้น v ตรงเนี้ย ก็เป็นศูนย์เหมือนกัน อ้าว แสดงว่าอะไรตรงนี้เป็น v เป็นศูนย์ใช่ไหมแล้วมันก็เคลื่อนที่มันถูกแรงดันด้วยแรง F จากสปริง ใช่ไหมพอแรง F จากสปริงเนี่ยเรามีสมการของคุณนิวตันใช่ไหมครับก็คือซิกมา F เนี่ย เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F เนี่ยเท่ากับ เอ็ม เอ ทีนี้ พอมันมี F เมื่อไหร่เนี่ยมันก็มี A A ในทิศเดียวกับ F ถูกไหมเพราะฉะนั้นความเร่งของมันเนี่ยมันตรงเนี้ยทิศชี้ไปทางขวานี่อย่างนี้ ความเร็วของมันก็เลยเพิ่มขึ้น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 ใช่ไหมจนกระทั่งมาถึงตรงไหนมาถึงตรงที่มันอยู่ตรงกลางคือความยาวปกติตรงเนี้ย นึกออกไหมจนกระทั่งมันความเร็วมันเพิ่มขึ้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 นจนกระทั่งมันถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยตอนที่มันมาอยู่ตรงเนี้ย มี F ไหม ไม่มี ตรงเนี้ยไม่มีแรงอะไรที่กระทำต่อมันนะครับในแนวแกนราบเนาะ ไม่มีอะไรที่มันทำต่อมันเพราะว่าอะไรเพราะว่าสปริงเนี่ยมันยาวปกติเหมือนถ้าเกิดเราปล่อยใช่ป่ะที่ตอนแรกที่เราปล่อยสปริงวางอยู่ตรงเนี้ย มันก็มวลเนี่ยไม่ขยับไปไหนเลยเพราะว่ามันไม่มี F มันเป็นความยาวปกติ ก็คือถ้าเกิดความยาวของสปริงเนี่ยมันเท่ากับปกติเนี่ยมันก็จะไม่มีแรงดันถ้ามันสั้นกว่าปกติมันก็จะมีแรงดันถ้ามันยาวกว่าปกติมันก็จะมีแรงดันนะครับพี่ทูลตรงนี้ให้นิดหนึ่งนะครับในแง่ของแรงของสปริงซึ่งจริงๆเนี่ยน้องน่าจะได้เรียนกันไปแล้วตอนม สี่ เนาะนะครับเอ่อความยาวของสปริงเนี่ยมีผลต่อแรงของสปริง โดยที่ มันเป็นไปตามกฎของคุณฮุก ก็คือเราบอกว่าสมการของสปริงเนี่ยนะครับ F ของมันนะครับจะเท่ากับ ลบ เค เอ็กซ์ F ของมันจะเท่ากับลบ เค เอ็กซ์ ลบแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาเรานับ x เนี่ยเรานับจากตรงความยาวปกติตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ย x นี่คือเวกเตอร์ของ x ด้านอันเนี้ยอันเนี้ยเนาะเราก็วัดตรงนี้ใช่ไหมจากตรงนี้ใช่ไหมนี่คือเวกเตอร์ของ x นี่คือเวกเตอร์ของ x นึกออกไหม แต่เห็นว่าเอ๊ะถ้า x ไปทางขวา F มันไปทางไหนไปทางซ้ายมันก็เลยมีติดลบไง มันก็เลยมีติดลบก็คือยิ่งมันยืดออกมาเท่าไหร่ยิ่ง x เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ F ก็เพิ่มขึ้นเท่านั้นก็คือยิ่งเรายืดสปริงออกมาเท่าไหร่มันก็มีแรงที่จะดันกลับไปมากเท่านั้นหรือถ้าเกิดเราหดมันเราดันมันใช่ไหม ให้มันหดขนาดไหนมันก็ยิ่งมีแรงที่จะดันมันออกมามากเท่านั้นนี่ x ของเราไปทางซ้าย F ของเราไปทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นพอมันมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มันมีความยาวปกติ x ของมันเป็นยังไง x ของมันเป็นศูนย์เพราะเราเริ่มวัดจากจุดตรงนี้ F มันก็เลยเป็นศูนย์ ตรงนี้เนี่ยนะครับตรงที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยที่มันเคลื่อนที่กลับไปกลับมาตอนที่มันมาอยู่ตรงนี้สมมติเราถ่ายรูปมันจึ้ง แล้วมันเราเห็นรูปมันอยู่ตรงนี้พอดีตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับซิกมา F ของเราเนี่ยเท่ากับศูนย์นะตรงเนี้ย F ของเรา เท่ากับศูนย์ F ของเราเท่ากับศูนย์ แต่ความเร็วเป็นยังไง ความเร็วตอนแรกเนี่ยมันเร่ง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 ใช่ไหมเพราะมันมี F ใช่ไหมมันมี A ใช่ไหมมันมี F มันก็ต้องมี A มี A ปุ๊บมันก็ความเร็วมันก็เพิ่มขึ้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเนี่ยเป็นความมันมีความเร็วตรงที่มันมาอยู่ตรงนี้มีความเร็วแต่ไม่มีความเร่งล่ะ F เท่ากับศูนย์เนี่ย A ต้องเท่ากับศูนย์ ถูกไหม เสร็จปุ๊บพอมันยืดออกมาต่ออีกนิดหนึ่ง มันถูกต้านล่ะใช่ไหมเรากำลังเลื่อนเร็วมาทางเนี้ยแต่ว่าแรงสปริงของมันอ่ะเป็นยังไงมันดึงมันกลับละมันดึงกลับละดังนั้นความเร็วจริงๆมันก็ลดลงเรื่อยๆๆๆๆจนกระทั่งมันมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมแล้วพอหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ปุ๊บเป็นยังไง มันก็ดึงมันกลับความเร็วก็เพิ่ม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 จนกระทั่งมาถึงตรงนี้ ความเร็วก็ไม่เพิ่มแล้วใช่ไหมแต่พอมันเลยปุ๊บความเร็วลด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 จนกระทั่งมันมาหยุดตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่ ซิกมา F เท่ากับศูนย์ A เท่ากับศูนย์แต่ V อ่ะ เป็น V ที่มันมากที่สุด ของการเคลื่อนที่นี้เลย เพราะตรงปลายเนี่ยศูนย์ตรงนี้ก็ศูนย์ตรงกลางนี่แหละเป็นอันที่ความเร็วมากที่สุด นึกออกไหมนะครับซึ่งซึ่งพี่บอกว่ามันเลื่อนจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นี่เราดูนะหมายถึงว่าเป็นมวลอันเดียวนะแต่มันเลื่อนจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ มันไปคล้ายกับมันไปคล้ายกับการเคลื่อนที่แนววงกลม นะครับซึ่งเดี๋ยวพี่ทวนให้นิดนึงถ้าเกิดน้องคนไหนยังไม่ได้เรียนนะครับเอ่อถ้าเกิดใครเรียนแล้วก็อาจจะข้ามตรงนี้ไปได้หรือว่าทวนกันทวนด้วยกันมันไปคล้ายกับการเคลื่อนที่แนววงกลมก็คือสมมตินะว่าพี่มีเอ่อ เชือกอันหนึ่งที่ติดมวลอย่างเงี้ยอย่างนี้อยู่ แล้วมันก็เคลื่อนที่แนววงกลมไปเป็นอย่างเงี้ย อย่างนี้เนาะ ถ้าเกิดเราดู เราดูว่าวัตถุเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงไหน โดยที่ เราดูเงาของมันในแนวแกน x เงาของมันในแนวแกน x ก็คือ สมมติเราส่องแสงลงมาอย่างเงี้ยส่องแสงลงมาด้านเนี้ยลงมาด้านเนี้ย นะครับ เออเราจะเห็นว่าวัตถุเนี่ยนะครับมันจะเคลื่อนที่เหมือนกับไอ้มวลอันนี้เลย วัตถุเนี่ยจะเคลื่อนที่เหมือนกับมวลอันนี้เลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยพอมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็เหมือนมันอยู่ตรงนี้ พอวัตถุมันเคลื่อนที่มาตรงนี้ ใช่ป่ะมันก็แนวแกน x มันคือไงมันคือมันมาอยู่ประมาณตรงนี้ ใช่ป่ะมันมาอยู่ตรงนี้แล้วพอมันไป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 ปุ๊บมันวัตถุมาอยู่ตรงนี้ วัตถุมาอยู่ตรงนี้ก็คือเหมือนกับมันอยู่ตรงนี้ นึกออกไหมแล้วพอมันหมุนมาตรงนี้ปุ๊บมันก็เหมือนกับเคลื่อนที่กลับมา กลับไปกลับมานะครับการเคลื่อนที่แนววงกลมเนี่ยเอ่อที่เราเรียนกันในชั้นนี้เนี่ยนะครับก็คือมี v เนี่ยคงที่ v คงที่ หรืออีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ ถ้าพี่หมุนให้น้องดูก็คือเป็นแบบนี้การเคลื่อนที่แนววงกลมของเราเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ อย่างนี้ นึกออกไหม ทีนี้แบบนี้นะ กับถ้าเกิดพี่หมุนเร็วขึ้น ใช่ป่ะนี่เร็วขึ้นใช่ไหมแล้วก็ช้าลงอ่ะช้าลงนี่นี่ช้าลงนี่ช้าลงใช่ป่ะมันมีอัตราเร็วที่มันหมุนเอ่อที่มันแตกต่างกันได้ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราบอกว่าเนี่ยความเร็วของอัตราเร็วของมันเนี่ยนะครับมันคงที่ความเร็วไม่คงที่เพราะว่าอะไรเพราะ v อันนี้มันไปทางไหนมันไปอย่างนี้ ใช่ป่ะ v อันนี้ไปยังไงไปในแนวนี้อย่างนี้ถูกไหม v ในนี้เนี่ยมันไปในแนวไหนไปในแนวนี้ อย่างนี้ถูกไหมตัวนี้เป็น วี หนึ่งนะนี่เป็น วี สอง นี่เป็น วี สาม อย่างเงี้ยมันเป็นเวกเตอร์นะเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งขนาดของมันเท่าเดิมแต่ว่าทิศทางของมันไม่เท่าเดิมเนี่ย มันก็ ความเร็วของมันก็ไม่เท่าเดิมอยู่ดีเพราะมันเป็นปริมาณเชิงเวกเตอร์ถูกไหมครับถูกไหมครับนะครับ v เนี่ยที่เราศึกษากันเนี่ยมันคงที่ นะครับแต่แต่ไอการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ยที่บอกแล้วมันเป็นเงาของมันในแนวแกน x มันเป็นเงาของมันในแนวแกน x เนอะเราลองมาดูตรง v ตรงเนี้ย v ตรงเนี้ยนะครับเออเป็น v เฉพาะในแนวทิศขึ้นอย่างเดียวเลยเพราะว่ายังไงเพราะอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันกำลังจะหมุนใช่ป่ะหมุนไปอย่างเงี้ย ความเร็วของมันในเป็นทิศยังไงมันตึ๊กขึ้นขึ้นอย่างเดียวเลยไม่มีในแนวนี้ ไม่มีในแนวนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ v ในแนวแกน x ของมันเท่ากับศูนย์ ใช่ป่ะ v ในแนวแกน x ของมันอะเท่ากับศูนย์ v ในแนวแกน x ของไอ้ตรงเนี้ย ก็เท่ากับศูนย์เหมือนกันเห็นป่ะตรงเนี้ยที่มันอยู่ตรงปลายของมันเลยเนี่ยก็เท่ากับศูนย์เหมือนกัน ทีนี้เราลองมาดูตรงไอ้ วี สอง ตรงนี้เออ วี สอง มันขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมมันขึ้นมาตรงนี้ละแล้วมันมาตรงนี้ละมันกำลังจะไปอย่างเงี้ยมันกำลังจะไปอย่างเงี้ยโอ้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันมี v ในแนวแกน x นะนะครับเราสามารถแตกตรงนี้นะ เป็น v ในแนวแกน x กับ v ในแนวแกน y ได้ v ในแนวแกน x กับ v ในแนวแกน y ได้นะครับโอเคเนอะอันนี้เดี๋ยวพี่ลองใช้อีกสีหนึ่งน้องจะได้เห็นชัด ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงนี้จึ้งอย่างนี้ใช่ไหม วิธีการหนึ่งในการบอกตำแหน่งของไอ้ตรงที่ วี สอง ตรงเนี้ย คือเราสามารถบอกมันว่ามันหมุนไปมุมเท่าไหร่ได้ มันหมุนไปมุมเท่าไหร่ได้นะครับมันหมุนไปมุมเท่าไหร่ได้ ทีนี้มันหมุนมามุมตรงนี้ใช่ไหมนะครับแล้วเราบอกว่าเราแตกตรงนี้ไปเป็นในแนวแกน x ในแนวแกน y พี่มาขยายให้ดูตรงนี้ดีกว่าเนาะนี่คือ วี สอง ของพี่นะมันไปในแนวนี้ นี่ วี สอง ใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยคือจุดศูนย์กลางใช่ไหมตรงเนี้ยที่บอกว่าทำมุมเซตากับจุดเริ่มต้น นะครับแล้วตรงเนี้ยเป็น v ในแนวแกน y ตรงเนี้ยเป็น v ในแนวแกน x แนวแกน x อย่างนี้เนาะ ถ้าตรงนี้เซตาตรงเนี้ยต้องเซตาด้วย ถูกไหม ตรงนี้เซตาตรงนี้ต้องเซตาด้วยเพราะอะไรเพราะตรงนี้มันเป็นเซตาถูกไหมเป็นมุมตรงกันข้าม ใช่ไหมเป็นมุมตรงกันข้ามของเส้นเส้นนี้กับเส้นนี้มันขนานกัน แต่อันนี้อ๋อมันตั้งฉากอันนี้ อันนี้ตั้งฉากอันนี้สมมติว่าอันนี้เป็นเป็นมุม A ก็ได้ เซตาบวก A เนี่ย มันจะต้องเท่ากับเก้าสิบองศา ถูกปะ คราวนี้ไอ้มุมตรงนี้ก็ต้องเป็นตั้งฉากไอ้อันนี้กับอันนี้มันต้องตั้งฉากกัน vx กับ vy ต้องตั้งฉากกันคือเส้นนี้กับเส้นนี้ต้องตั้งฉากกันเส้นนี้กับเส้นนี้ต้องตั้งฉากกันฉะนั้นไอ้นี้มันก็ A เหมือนกันใช่ไหมมุมนี้เลยต้องเป็นมุมเซตา นะครับโอเคเนอะเพราะฉะนั้นไอ้ vy ของเราเนี่ยมันเท่ากับอะไรเท่ากับ วี สอง ใช่ไหม วี สอง เนอะ โคไซน์เซตา เนอะ วี สอง โคไซน์เซตา แล้ว vx ของเราคืออะไร vx ของเราคืออะไรก็คือ วี สอง sin เซตา ก็คือ วี สอง sin เซตา นึกออกไหมครับเนอะนะครับอันนี้มันก็เป็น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  v ในแนวแกน x ของเราก็คือ วี สอง sin เซตา เพราะฉะนั้นไอเนี้ยคือ vx vx เนอะมันมีแล้วนี่มันเริ่มมีความเร็วแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ถ้าเกิดมันมาอยู่ตรงจุดจุดจุดตรงเนี้ยจุดสูงสุดของวงกลมหรือว่าตรงนี้ก็ตามเหอะ ตรงนี้ก็ตามเหอะ ใช่ไหมตรงนี้ v เนี่ย v ของมันเป็นอย่างนี้เลยสมมตินี่เป็น วี สี่ นี่เป็น v ในแนวแกน x อย่างเดียวเลยนี่ไม่มี v ในแนวแกน y เลยถูกปะนะครับแต่ว่า วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง เท่ากับ วี สาม เท่ากับ วี สี่ แล้วเท่ากับทุกๆ v นะ เพราะว่าเราบอกว่ามันหมุนด้วยอัตราเร็วคงที่ มันหมุนด้วยอัตราเร็วคงที่ นะครับ โอเคเนอะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเออไอตรงเนี้ย วี สี่ เนี่ย ที่มันแบบมันไม่ต้องมีโคไซน์หรือไม่ต้องมีไซน์เลยอะ ค่าไซน์เนี่ยนะครับมันอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง จริงๆเราลบหนึ่งถึงหนึ่ง แต่ว่าเราไอไอติดลบเนี่ยมันแค่ทิศทางเราไม่สนใจเราดูขนาดอย่างเดียวเนี่ยนะครับ การที่เรามีค่าไซน์เข้ามาเนี่ยแสดงว่าถ้าที่ที่มุมที่ค่าไซน์เนี่ยมันมีค่าไซน์เนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับไอตัวเดิมของมันเพราะว่าค่าไซน์เนี่ยมันอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง เห็นไหม สมมติว่าพี่มี v อันหนึ่งก็คือเป็น v นะแล้วก็ sin theta ไอ้ v sin theta เนี่ยนะครับจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ v เสมอ เพราะว่าค่า sin เนี่ยมันอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง ถูกไหมมันอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆการที่มันมีมุมเนี่ย มันทำให้ v ในแนวแกน x มันลดลง v ในแนวแกน x มันลดลงเพราะฉะนั้นการที่ตรงเนี้ยหรือไม่ก็ตรงเนี้ยที่มันไม่มีมุมเลยอะเนาะเหมือนเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วเรากำลังจะหมุนไปทางเนี้ยใช่ป่ะมันมี v ในแนวแกน x อย่างเดียวเลยมันไม่มี v ในแนวแกน y เลย นั้นตรงเนี้ยเป็นจุดที่มันมี v สูงสุดเพราะมันไม่ต้องมี sin theta เข้ามาเกี่ยวข้อง ตรงข้างล่างนี่ก็เหมือนกันใช่ป่ะข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นตรงเนี้ยมันจะไปทางเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันไม่มี v ในแนวแกน y เลยมันมีเฉพาะ v ในแนวแกน x เพราะฉะนั้นมันก็เป็นจุดที่มันเอ่อ v มันสูงสุดก็ที่พี่บอกว่าตรงเนี้ยเห็นไหม v มันคือ v ที่มันสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถ เราสามารถที่จะแทน การเคลื่อนที่แบบเนี้ยด้วยเงาของการเคลื่อนที่แนววงกลมได้ แล้วมันก็จะสะดวกมากเลยถ้าเกิดเราแทนตรงนี้นะครับด้วยการเคลื่อนที่แนววงกลมเพราะว่าอะไรเพราะอย่างนี้เพราะว่าเราจะเห็นว่า x ของเราเนี่ยนะครับ มันจะเท่ากับ r ใช่ไหม x ของเราเนี่ยมันจะเท่ากับ r ใช่ป่ะคูณกับ sin theta ได้เสมอเลย x ของเราเนี่ยมันจะเท่ากับไม่ใช่ r sin สิ r cosine r cosine เพราะว่าอะไรเดี๋ยวดูนะ r cosine theta ได้เสมอเลยเพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ x ของเราคือตรงไหนคือจุดจุดนี้มาถึงจุดนี้นี่คือ x ใช่ป่ะ ตรงอันเนี้ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยมันคือ r เนี่ยตรงเส้นเนี้ยมันคือ r ของวงกลมนี่คือ r ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น x เนี่ยมันคืออะไรมันคือ r cosine theta r cosine theta นะครับ นี้เรามีวิธีการแทนมุม theta นิดหนึ่งก็คือเราพูดไปถึงการเคลื่อนที่แนววงกลมนิดหนึ่งว่าเออมันสามารถที่จะหมุนเร็วแล้วก็หมุนช้าได้ เนาะการที่มันจะหมุนเร็วหรือหมุนช้าได้ วิธีการหนึ่งที่เราจะบอกก็คือ v ของมันเนี่ยสามารถที่จะเร็วหรือช้าน้อยหรือมากได้ แต่วิธีการหนึ่ง ที่เราสามารถที่จะบอกได้ก็คือมันเปลี่ยนมุมเซตาไปได้เร็วขนาดไหน เปลี่ยนมุมเซตาตรงนี้ไปได้เร็วขนาดไหนสมมติว่าหนึ่งวิอ่ะมันเปลี่ยนมุมตรงนี้ไปได้สี่สิบห้าองศากับหนึ่งวิเนี่ยมันเปลี่ยนมุมตรงนี้ไปได้สามสิบองศาอันไหนเร็วกว่ากัน สี่สิบห้าองศาเร็วกว่ากันถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นมันเราเลยมีคำจำกัดความตั้งแต่ตอนที่เราเรียนการเคลื่อนที่แนววงกลมเนี่ยนะครับว่า โอเมก้าหรืออัตราเร็วเชิงมุมคือมันเปลี่ยนมุมไปได้เร็วขนาดไหน เนาะมันจะเท่ากับการเปลี่ยนมุมหรือเดลต้าเทต้า มุมที่เปลี่ยนไปหารด้วยเวลาที่เปลี่ยนไป บางทีเราอาจจะขี้เกียจเขียนอาจจะเขียนแค่เซตาหาร t ก็ได้ เนาะก็คือมุมที่มันเปลี่ยนไปหารด้วยเวลาที่มันเปลี่ยนไป ที่เมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าเวลาผ่านไปหนึ่งวินะมุมเซตาเปลี่ยนไปสี่สิบห้าองศา กับหนึ่งวิเปลี่ยนไป สามสิบองศาไอ้สามสิบองศาต้องช้ากว่า ก็คือเซตาตรงเนี้ยช้ากว่า นะครับ แล้วโดยทั่วไปเนี่ยไอ้เซตาตรงนี้เนี่ยนะครับที่เราจะเอ่อเอามาใช้กันเนี่ยมันจะเป็นมุมของในหน่วยเรเดียน มุมของในหน่วยเรเดียนซึ่งมุมของในหน่วยเรเดียนเนี่ยนะครับจะให้คำจำกัดความนะครับของมุมเรเดียนนะก็คือเซตาเนี่ยนะครับจะเท่ากับ ความโค้งตรงเนี้ยคือเส้นรอบวง แต่ไม่อาจจะไม่ครบวงก็ได้นะอย่างเช่นเซตาคืออันนี้เนี่ยเส้นรอบวงของมันก็คือแค่ตรงเนี้ย แค่ตรงเนี้ย นะครับคือเส้นรอบวงหารด้วยรัศมี เส้นรอบวงหารด้วยรัศมีถ้าเกิดมันครบวงเลยเนี่ย เส้นรอบวงมันเท่าไหร่ ถ้าครบวงเลยหมุนมาจู๊ดอย่างนี้เลยเส้นรอบวงเนี่ยมันหมุนมาได้เท่าไหร่มันได้ สอง พาย r ถูกไหมสมมตินะสมมตินะในกรณีหนึ่งนะตรงนี้นะสอง พาย r คือ s ของเราเนี่ยคือสอง พาย r แล้วก็หาร r ตัดตัดเพราะฉะนั้นครบวงเลยเนี่ยนะครับมันคือมุมสอง พายเรเดียน ครบวงเลยคือมุมสอง พายเรเดียนถูกไหมครับนะครับเออมุมสอง พายเรเดียนเนี่ยคือสามร้อยหกสิบองศา เท่ากับสามร้อยหกสิบองศา แค่นั้นแหละแล้วน้องก็สามารถที่จะไอ้นั่นได้น้องสามารถที่จะเอ่อเทียบบัญญัติไตรยางศ์จากอันเนี้ยไปได้เสมอเสมอเลยนะครับเราก็เลยได้ตรงนี้ทีนี้คราวนี้พี่ก็เลยขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงว่าถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าโอเมก้าเนอะคืออัตราเร็วเชิงมุม มันเท่ากับ เดลต้าเซตาหารด้วยเดลต้าที ทันไหมตรงนี้นะคือมันหมุนเร็วแค่ไหนอ่ะแทนที่เราจะบอกว่า v ใช่ไหมเราบอกเป็นว่ามันเปลี่ยนมุมไปเยอะแค่ไหนก็ได้ยิ่งมันเปลี่ยนมุมไปเยอะแค่ไหนเนี่ยในหนึ่งวินาทีเนี่ยมันก็คือมันหมุนเร็ว นะครับมันหมุนเร็วนะครับอันนี้คือโอเมก้านะอันนี้คือโอเมก้าเราเรียกมันว่าโอเมก้าหรืออัตราเร็วเชิงเชิงมุมอัตราเร็วเชิงมุมเท่ากับเดลต้าเซตาหารด้วยเดลต้าที อ้าวคราวนี้ถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับพี่ก็สามารถที่จะเขียนเซตาเท่ากับโอเมก้าทีได้ไหม ก็คือเอา t เนี่ยคูณขึ้นไปที่โอเมก้ามันก็เหลือเซตาถูกไหมเลยเอาตรงนี้มาแทนตรงนี้นะครับเราได้อีกสมการหนึ่งก็คือ r เท่ากับเอ่อ x เท่ากับ r cosine โอเมก้า t x เท่ากับ r cosine โอเมก้า t นี่คือในแนวแกน x เห็นไหมคือ x ที่มันวัดออกมาเนี่ยตรงเนี้ยที่มันวัดจากจุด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 ตรงเนี้ยวัดออกมาตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วถ้ามันเป็นด้านนี้มันก็วัดจากตรงนี้เหมือนกับอย่างนั้นอ่ะ มันก็อย่างนั้น โอเคเนอะ ถ้าที่ต้องการหาความเร็ว ในแนวแกน x อ่ะ ก็คือ vx vx ถ้าน้องเรียนแคลคูลัสมาแล้วบางคนเรียนแคลคูลัสหรือบางคนอาจจะไม่เรียนก็ได้นะครับเราก็เอ่อ vx เนี่ยนะครับมันก็คืออะไรอ่ะมันคือ delta x หารด้วย delta t Delta x หารด้วย delta t ซึ่งถ้าเกิดเรามี x แล้วอ่ะ ใช่ไหม เออเราสามารถที่จะหามันได้ด้วย dx by dt อย่างเงี้ยเหมือนกัน delta เปลี่ยนไปเป็น d ตรงนี้ได้นะครับเราเลยได้ออกมาว่า v ในแนวแกน x ของเราเนี่ยนะครับมันจะเท่ากับ นะครับเออติดลบ โอเมก้า r แล้วก็ sin โอเมก้า t อ่าเราได้ x ออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ v ออกมาแล้ว เนาะแต่เราพูดถึง v ตรงตรงนี้ไปแล้วเราลองมาดูนะว่าสมการที่เราได้มาตรงนี้ มันตรงไหม มันตรงไหมกับที่เราคิดกันตอนแรกนะครับเออ เนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูตรงนี้กันว่ามันเป็นยังไง